โอ้สะกิดสะดุดเนินเลยไอ้ยหลุดเถิกเลย
เอ้ย
พี่แก
เอ้ยจังหวะเดี๋ยวแหละกูเล่นจังหวะที่เผลอไง น้องๆพี่มาแล้วสวัสดี
โอ้ย สามสอง
สาม
หนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
โอ้จันหมีไม่ออก
เอ้ย
จันหมีไม่ออก
เอ้ยผมมาผมมา เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอ้ยเอาว่ะ
ไอ้ยโหโดนเบียด
เอาว่ะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยข้างหน้าเขาสู้กัน โอ้ย เอาว่ะเอาว่ะเขาชิงกันเป็นที่หนึ่งแล้วว่ะ มีคนเขาชิงที่หนึ่งแล้วว่ะ
เอาว่ะ
เฮ้ยเขาดึงเบรกมือว่ะเขาดึงเบรกมือว่ะ
ผมโดนทาเคชิแล้วว่ะ
แบกมืออะไร <chuckles>
ผมโดนทาเคชิว่ะ
คาเกชิเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยสไลด์
รู้จักป่ะรู้จักก็เอาชอนนะรู้จักชอนเปล่า
ชอนเหรอ
มันไม่ขึ้นอ่ะ
ไมเคิล ชิบหายแล้ว
ไม่ชอนที่มันเป็นคู่ปรับกับทาเคชิไงในฟาสโตเกียวดิฟเปอร์
อ๋อ
อ๋อนึกว่าชอนไมเคิล
ชอนไมเคิล
ชอนไมเคิลนี่สวิชมิวสิกเลยอ่ะ <chuckles>
ไม่น่าเล่นเลยเราติดตูดแล้ว
โดนนะโดนนะบอกก่อนนะโดนนะ โดนนะ รถผมมอเตอร์ดำแดงนะบอกก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยสไลด์โอ้จบแล้ว
โอ้ยโอ้ยโดนสะกิดโอ้ยโดนสะกิด โอ้สะกิดสะดุดเนินเลยไอ้ยหลุดเถิกเลย
เอ้ย
พี่แก
เอ้ยจังหวะเดี๋ยวแหละกูเล่นจังหวะที่เผลอไง <laughs> กูเล่นจังหวะที่เผลอ เฮ้ย
เกือบหลับแต่กลับมาได้นะโอ้โห
นี่ไงจังหวะ จังหวะที่เผลอครับผมจังหวะที่เผลอครับ กูสอดแทรกข้างใน
จานเราต้องมาเบียดเขาดิจะมาเบียดเราทำไมเรา
กูเล่นที่เผลอครับ กูไปแล้วไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้แล้วโว้ย
ข้ามแล้ว
เฮ้ยมีคนหมกว่ะ
เฮ้ยกูเล่นทีเผลอครับ
บอกแล้วอย่าไปเบียดกันเอง
เฮ้ยเปามีคนหมกเพชรว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแตกกูแตก
แตกนอกแตกใน
แตกไหนแตกไหนอุ่นจังไอ้เหี้ยเล่นอะไรเนี่ย เส้นชัยเส้นชัยเส้นชัยกูปิดวงในกูปิดวงในเฮ้ยที่หายแล้ว
เฮ้ยหลุดโค้ง
อ่า มีคนเค้นมีคนเค้น ชัยชนะกินของกินหอมของชัยชนะมันเป็นอย่างนี้สินะ
<chuckles>
สามสอง สามสอง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 กูเปลี่ยนคนนั้นพี่กว่าไอ้เหี้ย
สับขาหลอกอ่ะ
ดูดิ
สาม
แล้วดูดิ ไม่ต้องแป๊บนึง
สอง
ไม่ดูสับขาออกได้ไงอะดูดิ
หนึ่งกูไปเลยไอ้เหี้ย
มีคน โอ้โหมีคนหนึ่งเขาจ่อหัวจะไหลออกเดียวเลยอะ
สามสองสามไอ้เหี้ย
อะไรกันหนึ่งแล้วอะเห็นจ่อหัวเขาล้อฟรีไปแล้วอะ
เฮ้ยผมว่าผมเล่นผิดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยผิดแผนว่ะ งานเข้าแล้วกู เฮ้ย แดกโค้งไปแล้วกูนั่นไง โอ้โหกูนึกว่าข้างหลังแกได้หายใจไม่ไอ้เหี้ยดูตูดเหมือนกัน แล้วผมเล่นวงในไงครับ เฮ้ยทุกคนเม้มจังอ่ะหรือหูฟังกูดับวะ
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
หูฟังดับหูฟังดับ
หูฟังดับครับ <chuckles>
ไอ้เหี้ยพอบอกตาสุดท้ายนี่รู้สึกเม้มเหลือเกิน โอ้ยหูฟังกูไม่ใช่ดับของจริงด้วยโลแบตเตอรี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยครั้งที่แล้วเมื่อวานเล่นก็ stream แล้วก็จอยจอยแบตหมด ไอ้เหี้ย เฮ้ยสวัสดี้
เฮ้ยโอ ย เฮ้ยอะไรของคุณเนี่ย
ถ้า
เอี้ยตกเขา
ถ้าคุณไม่ชนนี่ผมผมพุ่งลงหน้าผาไปแล้วจริงเมื่อกี้ขอบคุณครับ
<chuckles>
อ้าวหูฟังกูแบตหมดแล้ว power off อันนี้ของจริงแล้วกูไม่ได้ยินเสียงใครแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เอาแล้วกูโดนดินทาแน่งานนี้
เรียบร้อย
โอ้ย
น้องๆพี่มาแล้วสวัสดี
<laughs>
โอ้ย โอ้มีสะกิดด้วย โคตรไร้กาจเลย เออก็ขำชอบอกชอบใจ
เฮ้ยมามาได้ไงวะ โอ้ยไอ้เหี้ยมาได้ไงวะเฮ้ย เฮ้ยมาได้ไง โอ้โห
เป๊ะ
เฮ้ยโดนท่าสวัสดีเข้าไปแล้วว่ามาได้ไง